สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ที่ติดตามทุกคนครับผมชัยภูมิธานี คือเราครับ วันนี้ พามาแนะนำและรู้จักกับ สมาชิกนะครับในครอบครัวของชัยภูมิธานีนะครับว่า มีผู้ใดแน่นะครับ จำกันจักคนนะครับผม มีหน้าที่ แต่ละคนรับผิดชอบอย่างนี้นะครับภายในบ้านนะครับ ติดตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับไปติดตามรับชมครับ นี่ไงคิมพี่น้อง ลูกสาว ไงหมู กำลังกินข้าวสิไปโรงเรียน กับ หนุ่มเบก กินกับหยัง
ติดค อย่างปลาดุก
ปลาดุกย่าง รถไก่สิมาทันรถบ่เลย
ทัน ไม่เหลือ มันหา16แล้วอ่ะ อือฮึ หา ให้กังเข้าไปใส่ ไป ฮะ
พอดหน่อยมันตื่นอยู่นอน ไอเบิดขึ้นมาขึ้น เราก็ได้นอนไว้ดึกๆ
ไปใส่
แปรงฟันบ่ล่ะพ่อใหญ่มื้อนี้
แปรง
บ่ สวัสดีครับ
ครับ
ครับเพิ่งตื่นนอนครับผม
ตื่นนอนครับผม
<laughs> เช้าไข่แล้วป่ะ
เช้าไปเช้าพาไปหาหมอ
บ่
เช้าไปหาหมอปะ
อืม เอา นั่งหน้ายังเนี่ย
หนังครับ
อะ
จืน จืน
เป็นจืน มาเร็ว
นี่มาแล้ว
มาเร็ว ไปบ่ อืม วิ่งวิ่งวิ่ง ยืนดีๆยืนดีๆ เฮ้ย โอ้ปลาน้อยมาแล้วปลาน้อยมาแล้ว
มาแล้ว
ย่านบ่ พัด ย่านบ่
นี่มาแล้ว
เร็ว พัดย่านบ่ ย่านบ่
แม่
โอ้บ่ได้ปะ
เอาวะ ลง
พัด
แม่บอ แม่บอ
ใกล้ใกล้
ย่านบ่
นี่นะ
ไม่เอา ไม่เอา
เอามาไกลแล้วอ๋อนั่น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 
นั่งดีๆมันมา
มันว่ากัดดอกมันว่ากัดดอก
ถอยหลังมาจึ๊บตรงนี้ ว่าแต่อย่าเอามือลงไป เห็นบ่ แล้วเนี่ยขนาดนี้ผมเฮ้ยมันจะไม่สีนะ นั่งดูซิว่าแต่อย่าเอามือลงไป
คาอะไรพอตรงไหนนี่คือว่าย่านคือเห่าดิ้งดิ้งอยู่
อยากเขาคือพอมันจะกินลูกชิ้นเนี่ย พอกินมั้ย เออนั่งเลยดิ เออ เอา
ทำท้ายเอ้ย
ตูดเนาะ
แม่กินนะ อันนี้
พ่อกินอะไรกัน
อันนี้ แม่กินอันนี้
เราลงไปเยอะมันโดดมันกวาดเลยเนาะ เป็นไงบ้าง
มา
จะได้ตัวไง
ดูไงแม่
เอาขาลงไปมึงดิ
แม่
มันกินไม่กินเลยอ่ะ
แม่
เลิกเรียนมา
เป็นอิหยัง
เลิกเรียนมาก็ได้ให้น้ำซุมื้อ บ่บิ๊ก นะ หน้าที่ประจำ เลิกเรียนมาต้องกรอกน้ำใส่ตู้เย็น อ๋อพ่อใหญ่ นี่หนุ่มบิ๊ก บิ๊ก นั่งกรอกน้ำพี่น้องใส่ตู้เย็น <laughs> ว่า พี่ชิมเลิกมายัง หืชิมเลิกเรียนยัง ชิมเลิกยัง
ชิมเลิกเรียนยัง
แล้ว
ยังบ่
แล้ว
เลิกแล้ว
เดี๋ยวชิมด้วยใส่
คือบ่ทันมาซั่นน่ะ บ่ทันฮอด
ไปเรียนแล้ว
ครับ เอาเต้นยังไงเต้นยังไงบ้างเลยเนี่ย
แล้ว
หึ
เรียน
เอาเต้นยังไง
นี่
เฮ้ย หน้าที่หลังจากเลิกโรงเรียน ก็ มาให้น้ำใส่ตู้เย็นนะครับก่อนสิไปเล่นนะครับแต่ละมื้อ ของลูกชายครับ ยังอีกผู้ใหญ่นะครับบ่ทันเลิกมาอยู่ สาวใหญ่ เรียนอยู่ ในตัวอำเภอนะครับก็เลย ยังบ่ทันฮอดนะ เป็นรถรับส่งมัน10กว่ากิโลนะครับ ยังเดินทางบ่ทันมาถึงบ้านเที่ย ผู้นั้นสิมาก็สิมา ล้างถ้วยล้างชามนะครับสำหรับ
มือลูกก็ได้สอบ NT แล้ว
ผู้ใหญ่ ฮะ
มือลูกสิได้สอบ NT
สอบอีหยัง
NT
อีหยัง NT <laughs> เอ็นทาน บ่
หืม
เอ็นทานบ่
จะมีครูคนอื่นน่ะมาคุมสอบ NT ว่าจะได้ขึ้นชั้นหรือว่าได้ขึ้นชั้นแล้วไปให้คันสอบได้ระดับประเทศพอจะพาไปเที่ยวทะเล
บ่ โอ้ ทุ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  ปันนะ
เขาได้ระดับประเทศ
คิด ปาดคิดว่าสิฮอดไสล่ะ
บ่
<laughs> ปาด เต็มปากเลยเจ้านะ
กินนะ กินนะ
เอาไอ้
อยากกินยอด
โอ้ทารีดผ้าเนาะ พุ่นน่ะเอาเอาเอาเฮ็ดไป ให้มันได้กีบเดียวเลยให้มันได้หลายสี่กีบห้ากีบนี่
เอาแต่ละลูกหลีผานก็ได้สิให้กีบตรงนี้
นั่นย่อแล้วกีบหนึงเลย
กีบนึงตัวเนี่ยมันสวยคือจังกระโปรงของอีคีม
ยัง
เอาน้องน้องคีมเนี่ยมันต้องไปให้แบบนี้เป็นกีบมันจังสวยมันกระโปรงไงเป็นกีบ
เอาเฮ็ดเอา
กระโปรงไงเป็นกีบ
อ้าวรีดผ้าก็เป็นเว้ย ผู้เบา มักผู้สาวแล้วบ่บิ๊ก มักผู้สาวแล้วติ
ยิ้มมาแล้ว
ฮะไม่อิ่มอ่ะโอ้โธ่ ห้องเดียวกันบ่
แต่ปอบ่คือกัน ซุ่มๆเลย กินเปียกหล่อนๆ อืม
นี่ชิมเป็นล้างซ้ำเด้อเจ้า
เป็นเปียก
ภาระ
ล้างแล้วเด้อ
ภาระของเจ้ายังบ่ทัน
เรียนเรียบร้อยแล้วมาจากโรงเรียนน่ะ
เดี่ยวเด้อ เอา มีลีลาอีกเนาะรีดผ้านี่เนาะ
กีบสวย
นี่แม่ครีม เลิกเรียนมาก็ได้ล้างซ้ำ ว่าไม่ไง
แต่บ่อยู่มันแห้งหนัก มันแห้งแล้วน้อง มามามาอาบน้ำ มา
แก้ว ไปเล่นท้ายไหมเนาะ
เฮ็ดเป็นแต่ว่า
อยากไปเล่นท้ายอีกเนาะ
ไปนอนเรียนบ่ ไม่ไปเรียนบ่
น้ำจิ้มหอยแมงภู่ ครับ
เป็นนี่
น้องบิ๊กตำน้ำจิ้ม กินกับหอยแมงภู่ท่านครับเบิ่ง โอ้เฮ็ดแซ่บๆเด้อพ่อใหญ่ <laughs> แห้งดีแล้วนี่โอ้ ครับส่วนตัว เอาสูตรเลยเปรี้ยว หวาน เค็มเบาเลย เอาคือ เฮ็ดเป็นบ่นี่
สูตรได้ปะ
เอาอย่าคิดอย่าคิด
อ๋อสูตรแซ่บ
สูตรแซ่บ <laughs> เอาแซ่บๆเด้อ เนี่ยกำลังหนึ่งหอยอยู่ นะครับ
ก็ถึงภาษาอย่างเจ้า เนอะ
ยอด มันหลายก็เลยหนึ่ง มันหมอมน้อย Yes. อย่า ฮะฮะ <laughs> กินแย่บ่
เอากระซิบยังบ่ล่ะ
โอ้โห คำนี้แท้มือแตะเอากับพ่อแล้ว
ซิมอ่ะ
โอ้โห เผ็ดเด้อ แซ่บ คือคืดวะ
เดี๋ยว
โอ้ย กุกห้าวแนวไหนวะคืดเลย
เอานี่เลย
ไปยัง
เนี่ยหวาง เดี๋ยวแกสุภา
<laughs> ว่าแล้ว มันเอายังน้ำกิน โอ้ย
น้ำ
เสร็จเรียบร้อยครับ หอยแมลงภู่กับน้ำจิ้ม สูตร พ่อใหญ่บิ๊ก <laughs> สูตรแซ่บท่านเขาว่า ใส่ตามน้ำจิ้มให้พี่น้อง โอ้ย โอเคเลย ครับ ก็เป็น ภาระหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ เลิกโรงเรียนมาก็ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ล้างถ้วยล้างชาม ให้น้ำซอย พอได้แบ่งเบาภาระ ไปได้หลายเติบอยู่นะครับ สำหรับ ก็คิดว่า อายุส่ำนี้เฮ็ดได้ปานนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับลูกสาวกับลูกชายนะครับผม ได้ลงเป็นคลิปนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมนำกัน ครับ คลิปหน้ามีหยังก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สิ ขอลำลาพี่น้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้า มีหยังสิลงให้เบิ่งใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม